สวัสดีครับ นี่ผม Jameindy นะครับ อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Offroad Chronicles นะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับ จะเป็นการขับรถออฟโรดในสถานที่ต่างๆ ที่เป็นวิบากในหิมะในนู่นนี่นั่นนะครับ ให้ผ่านอุปสรรคไปให้ได้นะครับ เกมนี้มีระบบการเข้าเกียร์เดินหน้าถอยหลังด้วยนะครับและอย่างนึงคือเกมนี้กราฟิกค่อนข้างแบบอลังการเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดู option ก่อน ตัวกราฟิกตรงนี้ครับ ตอนที่เรามาแรกๆอะครับ พวก Shadow หรืออะไรแบบนี้นะครับ มันจะไม่ค่อยแบบอลังการเท่าไหร่นะครับ มันจะแตกๆเห็นไหมพอเราปรับแบบนี้นะครับ มันจะดูแบบมีเงานู่นนี่นั่นเยอะขึ้นนะครับ พวกสเกลต่างๆ อะไรประมาณนี้นะครับ นี่ก็ลองปรับกันดูเนาะ อันนี้ก็อยู่ที่สเปคมือถือของแต่ละท่านเลยนะครับ เนี่ยให้ดูกราฟิก นี่ บอกเลยว่ากราฟิกสุดจัดมากนะครับ แล้วที่สำคัญคือตัวเกมมันสามารถปรับมุมมองบุคคลที่ 1 ได้ด้วยนะครับ แบบนี้แม่งแต่ว่าขับโคตรยากเลยนะ โอเคครับ อย่างแรกเลยเราก็ขับไปข้างหน้าก่อนนิดนึงนะ ค่อยๆแตะนะครับ โอเค มาตรงนี้แล้วนะครับ ทีนี้เขาก็บอกว่าให้คุณนะครับสไลด์ทางด้านขวาลงมาข้างล่างนะครับ มันจะเป็นเกียร์ถอยหลังเนาะแล้วก็กดปุ๊บมันก็จะถอยหลังนะจริงการบังคับการ control อะไรแบบนี้เราสามารถปรับที่ setting ได้นะครับ ไม่อยากจะใช้ปุ่มเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแบบนี้ใช้พวงมาลัยก็ได้นะครับ ขึ้นข้างบนปุ๊บแบบนี้นะครับ มันจะค่อนข้างแบบขับยากนิดนึงนะครับ ฝีมือการขับรถของผมนี่แบบค่อนข้างแบบสุดยอดอยู่ด้วยนะครับนะดูดิโอ้โห คือมันเป็นทางแคบๆนะ คือมันจะเป็นอุปสรรคการขับรถแบบนี้ คือกราฟิกอย่างกับ Mad Runner นะ เดี๋ยวค่อยๆไปนะครับ โอ้โห ชำนาญ โอ้ย เซียน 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 เซียนเกินไปแล้วนะครับ โอ้โห <laughs> เดี๋ยวถอยหลังกัน ถอยหลังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวถอยหลังลงมานิดเดียวโอเค ทีนี้นะครับ ขึ้นไปข้างบน ฟืบโอ้โห อะไรมันจะแบบชำนาญขนาดนี้นะครับนะ จะบอกเลยว่ารอบแรกที่เข้ามา test นี่ครับ โอ้โห อยากจะบอกว่าผมติดตั้งแต่อันข้างหน้า <laughs> ยังไม่ได้ไปไหนเลย คือทางมันชิดมากเลยนะ เราต้องขับแบบดีๆอ่ะ ดีแบบดีเลยอ่ะ ค่อยๆจิ้มแล้วก็แตะไปนะครับ โอ้โห อันนี้ด่านแรกนะครับ ด่านที่แบบใช้ในการ test ผู้เล่นอ่ะ เข้าโค้งแบบโอ้โห สุดจัดครับผม โอ้โห ไม่โดนอะไรเลยเว้ย มันเก่งจังวะ <laughs> ไม่มีใครชมก็ชมตัวเองไปก่อนนะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ ใช้เวลาไปเกือบ5 นาทีหรือเปล่า ทีนี้นะครับ เรามาดูต่อนะครับ ในทางด้านขวานะครับ มันจะเป็นระบบเกี่ยวกับพวกเกียร์อะไรแบบนี้นะครับ กดขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไป ฟืบ นี่นะโอเคครับผม เขาบอกให้เราปรับเกียร์ไอ้ทางด้านขวาตรงนี้นะครับ เป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็วิ่งยาวเลยนะครับ แตะยาวเลยนะ แตะยาวเลย แตะยาวเลย อย่าปล่อยนะครับ ปล่อยแล้วรถไหล ปล่อยแล้วรถไหลนะครับ นี่ผ่านแล้วด่านแรกได้3ดาวนะครับ ระยะเวลาไม่บอกก็ดีนะ เพราะว่ารู้สึกว่าจะใช้ระยะเวลาเยอะนะครับ <laughs> โอเค เราก็ผ่านด่านแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆเดี๋ยวจะมีการปรับแต่งรถนู่นนี่นั่นอีกนะครับนะที่เราสามารถทำได้นะ คือดูกราฟิกจริงๆที่ผมเห็นในจอโทรศัพท์OnePlus 6T ของผมนะครับนะ คือกราฟิกมันดูดีมากนะครับ อาจจะเป็นเพราะจอผมชัดด้วยนะครับ ดูดิ พวกแสงเงาพวกอะไรแบบเนี้ย คือมันดีมากเลยนะ อันนี้เป็นเกมฟรีนะครับ เราค่อนข้างแปลกใจเหมือนกันนะว่าเกมฟรีก็ทำกราฟิกได้ขนาดนี้เลยเหรอ ที่เหลือก็ใครอยากสนับสนุนเขาอะไรแบบนี้นะครับ ก็น่าจะต้องแบบมีเกี่ยวกับพวกซื้อของในช็อป เอาเงินมาอัปเกรดรถนู่นนี่นั่นครับ แบบนี้ก็ถือว่าดีนะ โอเคครับ เดี๋ยวลองไปขับรถกันต่ออีกสักเล็กน้อยนะครับนะ พอเป็นวิทยาทานนะครับ นี่ โอเคครับ ขับไป คือขับรถในพื้นที่ราบก็จะใช้ เกียร์ระดับหนึ่งนะครับ ขับที่สูงก็จะใช้เกียร์อีกแบบนึงอะไรแบบนี้นะ คือกราฟิกมัน คือเนี่ยเกมฟรีจริงเหรอ จริงนะครับนะ บอกเลย ทำไปทำมากราฟิกมันสวยกว่า Mad Runner ไหมเนี่ย Mad Runner กราฟิกก็ไม่ได้สุดจัดเท่าไหร่นะครับนะ แต่มันเป็นเกมที่มีชื่อจากบนเวอร์ชัน PC ไง แต่เกมนี้อะดิ กราฟิกคืออลังการมากนี่ครับ ไม่คิดว่าเป็นเกมฟรีด้วยซ้ำนะครับ ใครที่ชอบเกมแนวขับรถบรรทุก ขับรถออฟโรดหรืออะไรแบบนี้นะครับ ไม่ควรพลาดเกมนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับ นี่อวยให้เต็มที่นะครับ เขาไม่ได้จ่ายนะ เกมไหนดีก็บอกว่าดีนะครับ เพราะว่าดีของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะ ผมอาจจะชอบคนอื่นอาจจะไม่ชอบก็ได้นะครับนะ ก็เลยเอามาแนะนำ เช โอ้โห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  มันจะชนไหมเนี่ย นั่นไง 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 โดนแบบ หินโสโครกนะครับนะ แบบหินแบบ หินแบบหินน่ะ หินแบบหินนั่นแหละ นั่นไง นั่นไง แล้วผมเป็นคนที่แบบขับรถได้แบบโคตรแย่เลยนะในเกมในชีวิตจริงก็ขับไม่เป็นนะครับ ขับเป็นแต่มอเตอร์ไซค์ <laughs> ไม่ได้ไปไหนเลยนะ ชอบใช้พวกขนส่งสาธารณะไม่ใช่ละ <laughs> ส่วนใหญ่อยู่ในกทมก็นั่งแต่ MRT BTS อะไรแบบนี้นะครับ มันก็เลยแบบไม่ได้ใช้รถ โอ้ พระเจ้าช่วยกล้วยทอดกล้วยปิ้งนะครับ ทำไมมันขับได้แย่ขนาดนี้นะครับ โดยรวมสนุกนะครับ ใครที่ชื่นชอบขับรถแนวเสมือนจริงนะครับ เพราะว่าด่านแต่ละด่านที่เขาให้เราเล่นน่ะ โอ้โห มันก็ยากอยู่นิดหน่อยนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อย ไปทางไหนวะเนี่ย อ๋อ นู่นนู่นนู่นทางนู้น ถอยหลังดิ โห แล้วแต่แบบ พี่ให้ผมเข้ามาในนี้เพื่ออะไรวะ เพื่ออะไรวะ แต่ว่าให้เลี้ยว อ๋อ เนี่ยไอเกียร์ระบบเกียร์เนี่ย โอเคขนไม้ครับ เลี้ยวขวาครับเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเราค่อยๆไปนะครับปล่อยจิ้มปล่อยจิ้มปล่อยนะก็ค่อนข้าง work อยู่ โอเค เฮ้ยด่านนี้เหมือนจะนานเลยท่านผู้ชม เหมือนจะนานเลยแล้วจบ gameplay อันนี้เดี๋ยวผมจะเปิดพวกเมนูต่างๆของเกมให้ชมกันเนาะผมจิ้มไม่ค่อยโดนเลยวะ เฮ้ยยังไม่ถึงอีกเหรอ นานไปไหมลูกพี่ ใกล้แล้ว โอ้โห จิ้มปล่อยนะครับเพราะว่าทางมันค่อนข้างแบบ สุดยอดไปเลยถึงแล้วแหละ โอเคครับ ผ่านไหมเนี่ย เอายังอีกเหรอ โอ้โห อุตส่าห์ว่าทิ้งตัวแล้วนะ <laughs> ทิ้งตัวแล้วนะคือประมาณว่ายังไม่ผ่านอีกเหรอ มีรถแบบไหลตรงที่แบบหิมะแบบลื่นด้วยนะครับแล้วก็มันจะไม่สามารถเข้าเกียร์ได้อะไรแบบนี้นะโอเคครับ พอเถอะ โอ้ พี่จะเล่นอะไรกับผมขนาดนี้ เฮ้ยนี่เกมฟรีด่านหนึ่งมันนานขนาดนี้เลยเหรอวะ <laughs> อ่ะโอเคครับผมได้3ดาวอีกแล้ว เราสามารถ next level ได้นะครับนะ ก็ในความคิดผมว่าเราจะกลับไปที่หน้าเมนูดีกว่านะครับ next level อ่ะก็เล่นต่อนะครับแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวผมรอกลับไปที่หน้าเมนูนะครับเดี๋ยวทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเกมนี้มีเมนูอะไรบ้างนะครับที่เราสามารถทำได้นะครับจริงๆพวกรถอะไรแบบนี้เราสามารถปรับแต่งพวกล้อ อะไรแบบนี้ได้นะครับในการขับเนาะมี option ตัวนี้จริงๆตรงตัวเกมครับเราสามารถปรับพวก controller ต่างๆนะครับอย่างที่ผมใช้อยู่ก็คือกดซ้ายขวาหรือพวงมาลัยนะครับหรือว่าเอียงจออันนี้แล้วแต่เพื่อนๆถนัดเลยนะครับนะ ตัวรถมันมีแบบเดียวหรือไงสามารถซูมเข้าซูมออกได้นะจ๊ะ โอเค จริงๆตัวรถบรรทุกอะครับมีค่อนข้างแบบเยอะอยู่นะเยอะเยอะประมาณนึงครับแต่มันก็สามารถปรับแต่งได้นะ เนี่ย เนี่ยมันสามารถปรับแต่งได้นะ เนี่ยครับแต่ว่ามันก็มองไม่ค่อยเห็นใช่ป่ะ ตัว map ก็เดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆครับค่อยๆปลดล็อกตามเงินไปนะครับแค่ map แรกวนขับเมื่อกี้รอบเดียวรู้สึกว่ามันก็นานอยู่นะมีการขับ ในส่วนของการสอบ license เกี่ยวกับใบขับขี่อะไรแบบนี้ด้วยนะครับเอาเป็นว่าใครสนใจเกมนี้นะครับลิงก์โหลดใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับเกมคุณภาพแน่นอนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ